Welcome to Feedpod.
มาแนะนำวงไอดอลที่น่าสนใจ
พร้อมป้ายยาให้คุณได้หวิดกัน
ไปกับผมนัท ณกมลมานะดี
และผมแฟรงค์ณดนัยวงศ์ปัญญา
และนี่คือรายการแตกลายไอดอล
ไลน์ไอดอล 2023
2023
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตกลายไอดอล 2023 ครับผม วันนี้ก็ผ่าน
อ๋อ
แล้วหลายตอนอยู่เนี่ย 7-8 ตอน
ใช่ ผ่านแบบหลายหลายเรื่องราวมาก
ใช่ เราก็ขอทำการพักยกก่อน
ๆขอยกหนึ่ง
ยกหนึ่งนะ เพราะวันนี้เรามีแขกเพจนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ไทด์ไปเรื่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไทยนะครับผมจากเพจไทยไปเรื่อยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ผมว่าถามเพจนี้ก็คือเพจไอดอลแบบเพจแชร์เพจไอดอลแบบแนะนำไอดอลอะไรนี้เนาะเหมือนเพจพวกเราอย่างนี้เนาะแบบปายาวงอื่นนี้ก็มีเหมือนกัน ผมว่าผมถามหน่อยแล้วกัน ตอนเริ่มติดตามไอดอลครั้งแรกเนี่ยผมติดตามได้ยังไงฮะ
ครับ เริ่มติดตามไอดอลครั้งแรกต้องย้อนไปประมาณ4 ปีที่แล้วครับผมช่วง BNK48 กำลังมาใหม่ๆเลยครับก็ ตอนแรกเป็นเพื่อนในสมัยมัธยมนั้นเขาตามก่อนครับแต่ทีนี้เราก็ด้วยความว่าเออมันก็มีความน่าสนใจดีว่าแล้วด้วยความที่ว่าเพื่อนผมอ่ะเป็นคนที่บีด
ครับผม
โอชิตัวเองประมาณหนึ่งด้วยก็เลยลองเข้ามาศึกษาดูก็ได้เมนโอชิมาคนหนึ่งพอเราตามไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนงานอดิเรกของเราอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตของเรามันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนปัจจัยช่วยเยียวยาจิตใจเราประมาณหนึ่งนะครับในการใช้ชีวิต
อันนี้บอกได้ไหมว่าโอชิคนแรกที่ตามผม BNK นี่ใครฮะ
เป็นเนยครับ
รุ่นหนึ่งก็ถือช่วงนั้นถือว่าช่วงนั้นบูมจริง4 ปีที่แล้วถือว่าบูมจริง
ช่วงโชนิจิมาใหม่ๆเลยครับ
งานจับมือตอนนั้นถือว่าโอ้โหคนเยอะอยู่กันนะ
ใช่ครับคนเยอะมากครับช่วงนั้น
เยอะไปจัดไบเทคฮอ9899ใช่9899ตอนนั้นแหละเต็มแบบโอ้โหแถวแถวเป็นทะเลคนเลยว่าง่ายจับมือครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะตอนช่วงไหน
อืมใช่ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าประมาณม5ม6แล้วครับก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปงาน ไอดอล
อ๋อ
สาย 48เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบเป็นช่วงนั้นคือช่วงแบบเป็นหัวต่อพอดี
ใช่ครับเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อครับ
ช่วงนั้นก็จะมีแบบมีวงไอดอลที่มันผุดขึ้นมาเนาะวงไอดอลที่ตามวงอื่นวงครั้งแรกผมคือเป็นวงอะไรฮะ
ก็จะเป็นพวก Sweet 16นะครับผมเป็น Sweet 16
อ๋อ สเวตนี้
อ๋อสเวสที
นี้ประมาณนั้นครับผม
CM ก็น่าจะเริ่มมาแล้ว CM อย่างนี้
CM ด้วยครับ CM ตอนนั้นมีช่วงนั้นผ่านๆอยู่ครับ
เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะแบบตามจากยุคก่อนๆมีไข่มุกมีนาวลิ้มอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
ใช่ครับ
มีแบบอเล็กซิสอย่างเงี้ย
จะเป็นยุคแรกๆเลยครับช่วงนั้นที่ผมตามครับ
แล้วอย่างเรื่องของสะสมนี่มีอะไรบ้าง
ช่วงนั้น
ครับ
จะมีแค่โปเป็น photo set อย่างเดียวครับช่วงนั้นถ้าเป็นไซส์ 48ครับ
อืม
ใช้48เนาะ
photo set photo set นี่เริ่มเก็บตั้งแต่เซตไหนครับ
เริ่มเก็บตั้งแต่เซต9ครับผม
เซต 9 คือเซต
เซตเก้า
งานจับมือพื้นหลังสีชมพู
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่งานจับมือพื้นหลังสีชมพูครับ
เพราะว่าสมัยที่เราตามกันช่วงแรกๆเขาจะมีเป็นสับเป็นเซตหนึ่งเซตสองอะไรนี้เนาะเซตหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
เดบิวต์เซตสองชุดไอกาต้าชุดไปเรื่อยๆ10เป็นช้างศึกอะไรนี้พอมาตัวนี้โหผุดไปดอกเห็ดจำเซตไม่ได้แล้วตัวนี้เซตอะไรเซตอะไรแล้ว
โอ้โห
น่าจะไปหลัก20 30แล้วมั้งครับ
เยอะจริงแบบเยอะแบบเป็นทีมแฮมมิวเดย์อะไรนี้เคยสุ่มแบบติด
แบบ
SR ไหม
ปกติผมไม่สุ่มครับปกติผมจะซื้อแบบว่าเป็นแยกเฉพาะ
อ๋อ
member ของตัวเองเลย
อ๋อไม่ได้เป็นสายสุ่มแบบซื้อเก็บซื้อเก็บแบบเมมป่วยอย่างเดียว
ใช่ครับ
อันนี้ผมก็เป็นสายสุ่มมากกว่าคือถ้าแบบอะไรแบบซ้ำๆก็อ่ะไป
เหมือนกัน
trade กับคนอื่นได้นี่ trade กับเพื่อน trade กับรุ่นพี่อะไรนี้ได้อ่ะ
อ่า
trade มาปุ๊บเก็บคอมพอดีเพราะเราเจ็บไปแล้วก้อนหนึ่ง
เออ
ปกติเป็นคนที่แบบว่าดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เลยไม่เลือกสุ่มดีกว่าเลือกเป็นซื้อเก็บเฉพาะ mem ของเราดีกว่า
เพราะว่าอาจจะมือผีนิดนึงแบบมือแบบดวงเรามือไม่ค่อยดีนี้แต่พอ
ใช่
อ่า
มางานจริงแบบโอ้โห ล่าสุดงานจับมืออิวเกเมบีผมไปกับ
อืม
รุ่นน้องก็คือยูโร เอมิจากซีซั่นที่แล้วแล้วตอนนั้นเหมือนมีคาเฟ่เขาเป็นสุ่มแบบแผ่นที่รองแก้วอะตอนนั้นคือมีเมม 3-4 คนมา
อืม
CJ BNK มาปุ๊บยูโรกับผมซื้อมาคนละแก้ว
อ่า
ได้ V เหมือนกันทั้งคู่
ครับ
เฮ้ย
<chuckles>
V ทั้งคู่
ดวงสมพงษ์
และเกิดอะไรขึ้นคือตอนนั้นเมมหยิบเจอ SSR เนี่ยอย่างน้อย20ใบ
โอ้โห
โอ้โหตาย
ถ้าใครเขียนสังเกตที่เฟซเพจอื่นอะไรนี้ก็จะเห็นว่า หยิบกันทั้ง20ใบไม่เหลือ SR ให้พวกเราได้ใช้ดวงกันเลยเหรอนะฮะ
<chuckles>
น่าแต่สิครับ
มีของสะสมที่เสียเยอะสุดไหมฮะ
ครับ ช่วงที่ผมไปจิกาไอดอลแล้วก็จะเป็นเชกิซะมากกว่า
เชกิใบแรกนี่พอจำได้ไหมครับว่าเชกิกับวงไหน
วง The Glass Girl ครับ
โอ
โอ้
้
เชกิครั้งแรกจะเป็นงานไทยไอดอลเฟสที่เซ็นทรัลศาลายาครับ
สารยา
อ๋องานนู้น
งานนู้น
งานนู้นผมก็ไป
ช่วงนั้นผมก็จะวนวนเป็นเดซี่เอสเธอร์ The Glass Girl แล้วก็จะมีปะปนไปพิงคุโนโตริบ้างในงานนั้น
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะตอนนั้นมีพิกูมาตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ช่วง
ช่วงนั้น 4EVE รู้สึกจะมาด้วยครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้โฟกัสกับ 4EVE ช่วง
อ๋อใช่ใช่ใช่มันมี4EVE มาผมจำได้อยู่วันนั้นไปผมเห็นอยู่
ที่กี่ไปแรกนี้ได้ถ่ายกับใครฮะ
ถ่ายกับไข่มุกครับ
โอ
อ่า
ไข่มุก
้
The Glass Girl
คนเดียวกัน
ตามประสบการณ์ตอนที่กี่ครั้งแรกได้ไหมฮะ
อ่าจำได้ครับมันจะรู้สึกแข็งมันก็จะรู้สึกพูดไม่ค่อยถูกแล้วก็บางทีก็จะเงียบเงียบแบบ dead air ไปบ้าง member ก็จะพยายามชวนเราคุยเราก็พยายามหาสรรหาคำพูดมาคุยกับเขา
เราตื่นเต้นด้วยเนาะ
แต่หลักๆแล้วคือตัว member จะตกใจกับตัวเราว่าเราเป็นโอตะต่างจังหวัดเราลงทุนเดินทางเพื่อมาหาเขาที่งาน
ถือว่าเดินทางนี้อันนี้จากจังหวัดไหนฮะ
อาร์มจากกาญจนบุรีครับ
โอ
การจัน้โอ
การ
้
จากการมาศาลายานี่โอ้โห
ไกลครับ ช่วงนั้นผมมาจากสุดเขตประเทศไทยเลยครับ ประมาณเกือบพม่าครับ
โอ้โห
เกือบพันนะครับ เพราะว่าจากตัวอำเภอที่ผมเรียนอยู่
อ๋อใช่ใช่
ไปถึงตัวเมืองกาญจนบุรีก็ประมาณ 300-400 กว่ากิโลครับ
ที่มาของชื่อเพจดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นชื่อเพจว่าไทป์ไปเรื่อยฮะ
ตอนแรกผมใช้ชื่อเพจว่าไทยไหนบอกว่าจะมีแค่ฟิล์มไง
อืม
คือเรื่องราวของชื่อเพจไทยไหนบอกว่าจะมีแค่ฟิล์มไงคือ ตอนช่วงผมจบม.6 แล้วผมก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็ลองคุยกับผมมาเขาบอกว่าไทยลองตามลองรู้จักคนชื่อฟิล์มไหมก็เราก็เลยลองเข้าไปดูในไลฟ์เขาก็ดูเป็นคนที่แบบว่าแบบเขาดูเป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบว่า friendly กับแฟนคลับทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์ในตอนนั้นนะครับ
อ่า
แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากช่วงนั้นเราเป็นช่วงที่ว่าช่วงทีมงานของผมอ่ะเขาบอกว่าใครควรมีเพจไหมลองมีเพจสักเพจไหมผมก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อเพจอะไรดีพอดีนึกถึงเขาก็เลยได้ชื่อว่าไทยไหนบอกว่าจะมีแค่ฟิล์มไงซึ่งมันก็หมายความว่าไทยคือมันเหมือนเป็นประโยคบอกเป็นประโยคคำพูดว่าไทยไหนบอกว่าจะมีแค่ฟิล์มไงทำไมไปมีคนอื่นไปมีคนนู้นคนนี้น่ะ
เอาเป็นประโยคแซวมากกว่า
ใช่มันเป็นเหมือนประโยคแซวครับพอหลังจากพี่ฟิล์มย้ายจาก The Glass Girl ไป CM Cafe พี่ผมขอเอ่ยนามเขาได้ไหม
อ่ะผมได้ครับได้ได้
เป็นพี่เขาชื่อปันครับชื่อลุงปันครับตอนนั้นช่วงนั้นผมก็กำลังบ่นๆอยู่ว่าพี่ผม อยากเปลี่ยนชื่อเพจใหม่ผมใช้ชื่ออะไรดีพี่ปันเขาก็แนะนำว่าลองเป็นคำว่าไทยไปเรื่อยดูไหมไทยไปเรื่อย ไปเรื่อยไปมั่วไปหมดอ่ะก็เลยบอกพี่น่าสนใจดีก็เลยนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งจนก็ตัดสินใจที่จะมาใช้ชื่อไทยไปเรื่อยเป็นณปัจจุบันนี้ครับ
อันนี้เพจนี้เปิดประมาณกี่ปีแล้วฮะ
จะเข้าปีที่3ครับ
โอ้ก็ถือว่ายาวอยู่นะ3 ปี
แล้วในช่วงการที่เรามาตามไอดอลเนี่ยครับมีแบบเรื่องราวฮาๆที่ มีระหว่างตัวคุณไทยกับ member บ้างไหมครับ
จะมีฮาฮาแล้วอายตัวเองกับฮาแล้วมันดูน่ารัก
อ้าว โอ้โหมีสองอย่างด้วย
อ๋องั้นเราเอาฮาแบบน่ารักน่ารักก่อนละกัน
ถ้าฮาแบบน่ารักน่ารักคือช่วงนั้นคือช่วงที่ว่าผมก่อนจะที่จะมาเข้ารับราชการทหารผมก็ได้มีโอกาสเจอพี่ที่รู้จักในงานเขาก็มาถ่าย member ที่ชื่อว่าแคทตอนนี้ปัจจุบันเป็นเนโกะ CMJ แล้วครับ
อ๋อ
คือตอนนั้นเขาก็ถ่ายผมขอเรียกเป็นเนโกะแล้วกันก็คือเขาก็ถ่ายเนโกะตามปกติแหละแต่ตอนนั้นช่วงนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะอยู่ผมจำชื่อวงไม่ได้อะแต่ว่าเขาอยู่วงนั้นอะก่อนที่จะมา CMJ อะเขาก็มาบ่นกับทีมงานผมใน Discord ว่าเขาก็ส่งรูปมาคนนี้คือใครผมก็ไม่รู้ทีมงานก็ไม่รู้ผมก็เลยใช้เวลานั้นอะมานั่ง search หาดูก็เลยรู้ว่าเป็นชื่อเนโกะ พอพี่ชายผมลงรูปในเพจของเขาไปได้ปุ๊บ3 วันต่อมาเขาแก๊สประกาศแก๊สทันทีก็เลย
ถ้าจำไม่ผิดเดโกะถ้าเราเคยป้ายยาแล้วเราก็เป็นมาอยู่ก็น่าได้เป็นจิวเกิล
จีเวอร์เกิลครับจีเวอร์เกิลพอเขาแก๊สแล้วก็ย้ายไป CMJ ปุ๊บพอผมรู้ข่าวมาว่า เนโกะเขาไลฟ์สดอยู่ที่แอปแอปหนึ่งเราก็เลยมีโอกาสลองเข้าไปคุยกับเขาด้วยแล้วกันก็เลยแนะนำตัวเสร็จสรรพปุ๊บเราก็พูดกับเขาไปตามตรงเลยว่าเรามีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะพอดีพี่ชายเราถ่ายรูปเธอที่งานแล้วเราไม่รู้ชื่อเธอเราก็เลยเรียกเธอว่าน้องจุด JPEG วันนั้นพี่ทีมงานผมเขาส่งเป็นไฟล์ JPEG มาแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกน้องเขาว่าอะไรดีก็เลยเรียกเขาว่าน้อง JPEG น้องเขาก็หัวเราะนะว่าแบบพี่ชื่อน่ารักชื่อมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้
ไหนมีเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเรื่องฮาแต่อายนี่เกิดอะไรขึ้นฮะ
คือวันนั้นมันเป็นช่วงงาน Idol Exchange ประมาณ
อ๋อ Exchange
อ๋อไอดอลเชน
ปี 2011 เอ้ย2021
อ๋อก็ช่วงประมาณธันวาใช่ไหมครับประมาณเดือนธันวา
ผมช่วงนั้น ช่วงประมาณธันวาครับคือช่วงนั้นผมก็เริ่มเข้ามาในวงการวง Wisdom เต็มตัวแล้วแต่ตอนนั้นผมก็ยังเริ่มที่จะมาติดตามผลงานของ I Wish อยู่ความปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า I Wish อ่ะเขาตั้งบูธอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Wisdom
อ๋อพอเห็นภาพอยู่
ผมก็เลยไปถ่ายรูปกับช่วงนั้นจะเป็นจริงจัง Wisdom ครับ
อ่าโอ้จริงจัง
ตอนนั้นผม สตาร์ทไปก่อน3ใบแต่ว่าตอนนั้นผมถ่ายทีละใบนะแล้วในช่วงที่ว่าถ่ายเสร็จคุยเสร็จก็รอระหว่างรอเขาเซ็นผมรีบก้มเดินออกไปไม่ให้เขาเห็นอ่ะเพื่อที่จะไปบูธ I Wish
อ้าว
เหมือนแอบอ่ะเหมือนย่องแอบอ่ะเผอิญเจอลุงปันพอดีที่หน้าบูธ I Wish
อ่าฮะ
เขาผมก็พูดกับเกิดว่าพี่มาด้วยเหรออยู่พี่มาอยู่แล้วน้อง
ตายแล้ว
ผมก็ไม่ได้เอะใจแล้วผมก็งงๆตัวเองว่าเออจะทำอะไรดีวะจะทำอะไรดีจะทำอะไรดีวะก็เลยอ่ะช่วงนั้นมันจะเป็น group shot I Wish ครับ
อ่า
ผมก็ group shot ใบหนึ่งช่วงนั้นผมตามจิงจังอยู่
จริงจังจริงจังโอ้โห
โอ้
หนีจริงจังไปหาจริงจังเขาก็พูดเหมือนประมาณบอกว่าพี่เอาพ็อปไหมคะบอก
เนี่ย
เอาก็ได้ครับแต่ใจเราอ่ะใจคือเราแบบไม่เอาก็ได้ว่าพอเมนเราขอปุ๊บเอาก็ได้ว่าใส่ไปผมก็ถ่ายไปว่าถ่ายไปแบบหัวใจชนกันแต่ว่าหัวใจชนกันแบบ feel เพื่อนอะไรวะเนี้ยตัวจริงจังเองอ่ะเขายกนิ้วโป้งหรือเราอ่ะทำครึ่งหัวใจค้างไว้อยู่แล้วเราไม่ได้เห็นเรามัวแต่มองกล้องพอหันมาดูรูปปุ๊บอ้าวตายเลย
โดนแล้ว
โดนแล้ว
แน่ๆพอผมกลับไปที่บูธปุ๊บทางนู้นเขาก็ไม่รู้ว่าผมไปทางนู้นมาผมก็เลยไปไหนๆก็ไหนๆแล้วไปสารภาพตรงๆเลยว่าพี่จังผมไปบูธนู้นมานะเอาอีกแล้วนะไทยนะเอาอีกแล้วนะ
โดนอีกแล้ว
เนี่ยครับคือความบรรลัยอีกรูปแบบหนึ่งบูธอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเมมเห็นกันแน่นอนนะ
ใช่ ชีวิตการตามไอดอลผมอะ เรื่องที่ฮาที่สุดก็คือการโดน member ของเราแทงกลางไลฟ์
โอ้ย
คือขึ้นชื่อได้ว่าไทยมีชะตาที่จะต้องฟัดกับพี่ฟิล์มให้ได้สักวันช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ว่าพี่ฟิล์มนั้นเขายังอยู่ The Glass Girl ไลฟ์คู่กับ member คนหนึ่งชื่อทอไทย เขาก็ไลฟ์คือช่วงนั้นผมก็กำลังจะตามทอไทยเพิ่มเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องเป็นคนที่มีความพยายามน้องเขาไลฟ์ประจำอยู่แต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปพอผมเข้าไปดูในไลฟ์ปุ๊บน้องเขาก็ถามว่า ทำไมพี่ไทยไม่ค่อยมาดูไลฟ์หนูจังหนูเห็นไปไลฟ์นู่นไลฟ์นี่ทำไมพี่ไทยเพิ่งมาดูไลฟ์หนูคำพูดที่คุณฟิล์มพูดกับผมคือจะให้มาได้ยังไงล่ะก็ไทยบทไปเรื่อยอ่ะไทยไปวงโน้นวงนี้ไปวอดอไปวงดอกไม้นู้นนี้ทอไทยก็นำหน้างงไปเราก็ตกใจว่าไปรู้ได้ยังไง
ว้าว รู้ได้ยังไง
ไปรู้มาจากไหนในระหว่างที่งงเนี่ยเขาก็แทงผมอยู่เนี่ยไปวงโน้น วงนี้พี่ไม่เห็นหรอกนะแต่พี่รู้
โอ้ย
โอ้ยบอกเลยว่า
โดนแล้ว
เรื่องนี้มีอะไรสักอย่างที่เราว่าเออ
เจ็บ
ตายบอกเลยตายอะวันนั้น
ตาย
เรียกได้ว่ามีอย่างนี้เลยรู้กันทุกทีครับ
ผมได้ข่าวว่าพี่ไทก็เป็นหัวด้อมด้วยนี่
ใช่ครับ
ผมอยากทราบว่าเป็นหัวด้อม member คนไหนแล้วก็วงไหนครับผม
ณปัจจุบันตอนนี้ผมเป็นหัวด้อมให้กับ member วง Mrs. อยู่ครับเป็นหัวด้อมของเพลงพิน Mrs.
โอ้ก็ล่าสุด้ก็เราเพิ่งไปไลฟ์สดกันนี่เองเนี่ย
โอ
ปัจจุบันตอนนี้ก็รับเสริมเป็นหัวด้อมของวสา CMJ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ บ้านของสตางค์วิสตอมอยู่ครับ
หลายคนอยู่แล้วเนี่ย
เยอะอยู่นะช่วยเล่าให้หน่อยครับว่าไปโดนตกมาได้ยังไงครับผม
ใช่ครับ ครับ มันเป็นเรื่องราวสานต่อมาจากงาน Idol Exchange เดือนเมษา
อ๋อ
ผมได้มีโอกาสไปถ่ายกับ วงของเพลงพินตอนนั้นยังเป็น Secret Twelve อยู่ช่วงนั้นผมเมนน้ำหวานกับเจ้าหญิงแล้วเพลงพินก็อยู่ในงานแต่วันนั้นเจ้าหญิงไม่มามาแต่น้ำหวานเขาก็มีแบบว่าสุ่ม member เราก็สุ่มไปเราส่งไปได้มิว Secret ก็ถ่ายปกติทีเนี้ยพอผมกลับไปงานปุ๊บช่วง
ครับผม
Wisdom ตอนนั้นผมมีเมนจริงจังกับแจนจี้ Wisdom อยู่ภาพที่ผมเห็นวันนั้นเพลงพินถ่ายรูปคู่กับแจนจี้ในงาน
ครับผม
เราก็เลยด้วยความที่ว่าเอ๊ะเขาสองคนไปรู้จักกันได้ยังไง ผมก็เลยไปสืบสาวเราเรื่องจนได้รู้มาว่าก่อนแจนจี้จะมา Wisdom เนี้ยเขาเคยเป็น trainee ให้กับ Secret Twelve อยู่แล้วเขาก็ย้ายมา
อ่า
Wisdom เขาสองคนนั้นก็รู้จักกันเราก็เลยลองศึกษาเพลงพินดูว่าเพลงพินเป็นคนยังไงเพลงพินเป็นแบบไหนอะไรเนี้ยเราก็ถึงได้รู้ว่าเพลงพินก็น่ารักดีเพลงพินก็แบบเขามีแก้มเป็นเอกลักษณ์ก็เลยตามเพลงพินก่อนช่วงนั้นยังไม่ได้ทำบ้านผมมาเริ่มทำบ้านของเขาตอนกรกฎาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับเพลงพินใน
ครับผม
น่าจะเป็น LINE Square ของ Secret Twelve เป็นแบบว่ามีเพลงพินอยู่ข้างในด้วยก็เลยคุยกับเพลงพินว่ามีคนทำด้อมให้เธออย่างตอนนั้นเพลงพินเขาก็บอกว่าไม่มีผมก็เลยปิดเงียบไป 2-3 วันแล้วผมก็แอบมาทำด้อมของเขาแล้วผมก็บอกกับเขาไปตรงๆคือเป็นช่วงวันเกิดเขาพอดีวันที่20กรกฎาค
อ๋อ โอ้ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยเลย
ม ใช่ผมก็เลยบอกเขาไปตรงๆนะตอนนั้นเลยว่าเธอเรามีของขวัญวันเกิดให้ ก็ส่ง LINE Square ด้อมส่งเพจส่ง Instagram ด้อมไปให้เขาดูว่าเธอมีด้อมแล้วนะเป็นของขวัญวันเกิดของเธอจนทุกวันนี้ตัวเพลงพินก็ยังรู้สึกลึกซึ้งว่าด้อมเนี้ยเป็นเหมือนของขวัญวันเกิดของตัวเองชิ้นหนึ่งที่แฟนคลับ คนหนึ่งให้กับเขามา
เรื่องราวที่ประทับใจต่อวงไอดอลที่พี่ได้ชื่นชอบเนี่ยยังไงฮะ
คือวง Mrs. เนี่ยที่ผมตามอยู่ณตอนนี้ผมมองแล้วผมรู้สึกว่าวงนี้เป็นวงที่ถึงฐานแฟนคลับของเขาจะดูน้อยแต่เรามองว่าฐานแฟนคลับของเขาอ่ะก็ดูมีความเป็นกันเองกับตัว member แล้วตัว member เองก็ไม่เคยที่จะรู้สึกแบบว่าย่อท้อต่อ สิ่งที่ได้เจอมาก็คือแบบฐานแฟนคลับน้อยบ้าง เชกิน้อยมั่งวันนั้นเพลงพินรู้สึกวันนั้นเขาบอกกับผมอยู่ว่าเคกิของเขาในแต่ละงานรู้สึกว่าจะประมาณ 2-3 ใบต่องานผมก็เลยมองเห็นแววตาของเพลงพินในไลฟ์สดวันนั้นว่าเธอก็ไม่ย่อท้อกับเรื่องแบบนี้นี่หว่าก็เลยรู้สึกว่าผมประทับใจในตัวเพลงพินมากกับการที่ว่าเขาไม่เคย ละทิ้งความพยายามของเขาเลยเขา เลือกที่จะสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ในฐานะที่เราเป็นหัวบ้านของเขาคนหนึ่ง เราก็พยายามชี้แนะกับเขาพยายามป้อนความรู้ในการใช้ชีวิตในการเป็นไอดอลว่า เราอย่าไปย่อท้อต่อความพยายามเพราะสักวันหนึ่งเราจะมีความสำเร็จของเรามาเองมันก็เหมือนกับคำพูดที่ว่าความพยายามไม่เคยทำอะไรสักคนที่ตั้งใจเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าผมประทับใจ
มอบกำลังใจให้ไอดอลก็เป็นสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ไอดอลนั้นมีแรงผลักดันต่อไปเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้ครับหลังจากที่เราเล่าเรื่องราวต่างๆกันมานะครับว่าตอนนี้เราก็มาถึงช่วงนี้ครับช่วงป้ายยาครับผม แน่นอนว่าป้ายยา ถ้าในเทปปกติเราจะมีแค่ member แต่ครั้งนี้เป็นพักยกแน่นอนว่าเราจึงมีอีกหนึ่งอย่างที่เราเพิ่มขึ้นมาเพลงครับผมคุณไทยช่วยป้ายยาเพลงไอดอลที่คุณไทยชื่นชอบให้หน่อยครับสักประมาณ3เพลงครับ
ครับ
คือด้วยความที่ว่าตัวผมเองนั้นไม่ค่อยฟังเพลงไอดอลซะส่วนใหญ่แต่ก็มีฟังผ่านๆมากๆสัก 2-3 เพลง 3-4 เพลงอะไรเนี้ยผมจะแนะนำเพลงแรกเลยก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลของ The Glass Girl ครับเพลงแรก
อ๋อ
อ่า
คือสาเหตุที่ผมชอบเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมชอบในตัวในลายกลองบวกกับเนื้อหาเพลงที่ว่าสู้ชีวิตว่าแบบความสำเร็จของเรานั้นมันไม่ใกล้ไม่ไกลไปไหนหรอกมันก็เดี๋ยวมันก็จะมาถึงมันก็ตัวลายกลองเองมันก็สื่อถึงความแบบสู้ชีวิตของในเนื้อเพลงเขาด้วยครับ
ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ว่าเป็นเรื่องใด แค่เธอบอกมา ฉันจะรับฟังด้วยหัวใจ ฉันอยู่ตรงนี้เมื่อเธอต้องการ
เพลงที่สองนี้ผม ต้องย้อนไป แรกๆเลยอะเพลงของ CM Cafe ผมจะชอบรักหนึ่งคำ
เรียกว่าน่าจะเป็นเพลงหลักเลย
ใช่ครับแต่รักหนึ่งคำของผมนี่ผมชอบในเวอร์ชัน trainee ครับ
อ๋อ
อืม
ผมรู้สึกว่าเวอร์ชัน trainee มันดนตรีมันกว่าโดนใจเราอ่ะมันอะ
あんあんあん恋一つあんあんあんなたに微笑みにシュガーバに開けてみたいな
เพลงที่3เรามาเพลงสู้ชีวิตและเพลงมันไปแล้ว
ครับ เพลงมันไปแล้ว
อ่า
เรามาเพลงเศร้ามั่ง ส่วนตัวเพลงไอดอลเพลงเศร้าอ่ะมันหาฟังได้ยากเพราะฉะนั้นผมขอยกหยดน้ำตาของ4EVE เลยดีกว่า
โอ้เพิ่งปล่อยไม่นานนี่เอง
ใช่ปล่อย
ใช่
มาไม่นานด้วย
ผมก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะตอนฟังครั้งแรกอ่ะและด้วยตัวลาย MV ที่แบบมันก็ คือด้วยความที่ว่าพี่โจลีนเขาก็สื่อถึงตัว MV ได้ดีว่าแบบเคยมีคนรักคนหนึ่งแล้วเขาก็หายไปจากชีวิตเราแล้วเราก็จะ ร้องไห้เสมอเมื่อนึกถึงเขาผมก็เลยรู้สึกว่าเพลงหยดน้ำตาเนี่ยมันเป็นเพลงไอดอลเพลงช้าที่เรารู้สึกว่าเราชอบมาก
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องเคยร้องให้หมดใจ
แถมอีกเพลงหนึ่งครับ
ครับผม
อ่าแถม
เรา Strawberry Cheesecake ของ Mixes ครับ
เออ
ครั้งแรกที่ผมฟังอ่ะมันเป็นเพลงไอดอลที่แบบว่าดูน่ารักน่ารักอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะแถมเพลงนี้ไปให้ด้วยเลยดีกว่า
ครับ มันมีหลายหลายมุงหลายมูดด้วยเนาะ
ใช่
ความหวานก็คือรสชาติแห่งความรักที่อยากบอกให้ชัดว่ามากเท่าไร บิสกิตแทนความมั่นใจว่าจะรักเธอจนคำสุดท้าย
พูดถึงเพลงสามเพลงนี้แหละสามเพลงบวกหนึ่งเป็นสี่แล้วนะครับผมเราก็ต้องมาป้ายยากะ member ที่ชื่นชอบอีกสามคน
คนแรกครับไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเขาไล่ออกจากบ้านเพลง
ครับ
อ่า
พิมพ์ครับเป็นคนที่มีครบทุกอย่างเต้นก็ดีร้องก็ได้แล้วเป็นคนที่ใช้คำว่าเป็น member ที่แปลกที่สุดในวงการไอดอลเท่าที่ผมรู้จักมาลืมบ้านมั่งลืมไลฟ์มั่ง ลืมโปรโมทนู่นโปรโมทนี่มั่งลืมไปแล้วว่าตัวเองมีงานก็มีคือวันๆเขาก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยเขาก็โฟกัสแต่ชานมของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ่า
แต่แบบ
เป็นสาวกชานม
ใช่เขาลัทธิชานมอยู่แล้วช่วงนี้เขาเห็นชานมมากกว่าด้อมแล้วตอนเนี้ย
เออ
<laughs> ตายแล้ว
คนที่สองพิมพ์ The Glass Girl ครับคือด้วยความที่ว่าพิมพ์อ่ะเป็นไอดอลรุ่นเพื่อนได้มาดูไลฟ์ได้ทำความรู้จักกับพิมพ์เราก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะในไลฟ์หรือนอกไลฟ์พิมพ์ก็ดูมีความแบบสู้ชีวิตไปในตัวจะมีไลฟ์ช่วงหนึ่งที่พิมพ์นั้นเขาบ่นกับแฟนคลับมาว่าเขาอยากได้งานทำเพื่อเป็นรายได้เสริมในกับการเป็นไอดอลด้วยนั่งดูพิมพ์แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า พิมพ์ก็แบบเหมือนวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าเราควรมีงานหลักแล้วเราควรมีงานเสริมด้วยอ่ะเพื่อที่จะเอามา นำเงินมาดำรงชีวิต ของตัวเองต่อไปครับอีกคนหนึ่งผมให้เป็นซางวิดดอมครับเป็นน้องเล็กสุดของวงที่ครบเครื่องมากๆร้องเพลงเพราะเต้นดี มีความน่ารักขายตัวเองเก่งเป็นเด็กขยันตั้งใจเรียนด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่มีความพยายามสูงฐานแฟนคลับของสตางค์จะไม่ได้ดูเยอะมากแต่น้องก็มีความพยายามที่จะ เรียกแฟนคลับของตัวเองให้เข้ามาหาเขาเยอะๆครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับไอดอลที่คุณไทยนั้นชื่นชอบอยู่ไหมครับ
ผมขอพูดถึงสตางค์ก่อนผมอยากบอกสตางค์ว่าไม่ว่าสตางค์จะเหนื่อยแค่ไหนกับการเรียนหรือการใช้ชีวิตในการเป็นไอดอลตัวผมในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของด้อมเขาก็จะคอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ
ครับ
อืม
แล้วสักวันหนึ่งผมจะทำให้เขานั้นเป็นที่พูดถึงในวงการไอดอลให้ได้ครับมาถึงพิมพ์มั่งพูดกับเขาในฐานะโอตะรุ่นเพื่อนเลยว่าอยากขอบคุณพิมพ์ใน ทุกๆอย่างในคำปรึกษาที่พิมพ์อาจจะช่วยได้มากหรือช่วยได้ไม่มากก็ตามแต่อยากบอกพิมพ์นะตรงนั้นเลยว่า ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาเสมอ ในฐานะไอดอลและแฟนคลับพิมพ์เป็นไอดอลรุ่นเพื่อนคนแรกที่ผมมองแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่คุยง่ายที่สุดในการใช้ชีวิตของผมในฐานะโอตะคนหนึ่งมาคนสุดท้ายมาไฮไลท์คนสุดท้ายผมอยากบอกเพลงพินตรงๆเลยว่า ตัวเองมีด้อมนะอย่าลืมด้อมอย่ามัวแต่กินชานมเยอะ รู้ว่าแพ้นมอ่ะแต่ยังกินชานมอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากินทำไม
ก็ ใจมันรักอะเนาะ
แล้ว ไลฟ์อ่ะก็หัดไลฟ์บ้างจะได้ประชุมรู้ว่าแบบนานๆหัวบ้านจะมาดูไลฟ์ทีหัวบ้านก็อยากพักผ่อนบ้างหัวบ้านต้องมาดูไลฟ์ตลอดหัวบ้านก็มี hang out บ้าง
อันนี้ความในใจซะมากกว่าทุกวงการนี้ก็มีแบบคนมาตามอะไรใหม่ๆนี้ด้วยเนาะ อันนี้คือก็อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นไอดอลใหม่ๆผมเริ่มติดตามเรื่องอะไรนี้นะฮะ
ครับ อยากจะแนะนำคนที่มาเริ่มตามไอดอลใหม่ๆนะครับผมสิ่งแรกที่เราควรดูเลยก็คือกำลังทรัพย์ของเราว่าเราสามารถ support คนเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหนสองก็คือเราดูไอดอลของเราที่เข้ากับตัวเราอย่างเช่นสมมติเราชอบสิ่งหนึ่งแต่ main ของเราชอบสิ่งหนึ่งมันก็จะมีช็อต feel ที่แบบว่า คุยไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าคุยกันได้ยากขึ้นแนะนำว่าให้เลือก main ของตัวเองที่รู้สึกว่าเราคุยกับเขารู้เรื่องมากกว่า
คุยแบบคุยเพลินจริงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ส่วนเรื่องการไปงานไม่ไปงานอันนี้เราพูดจากใจในฐานะโอตะต่างจังหวัดคนหนึ่งเลยว่า มีกำลังทรัพย์พอที่จะสามารถเดินทางไปหาเขาได้ผมแนะนำเลยว่าไปหาเขาดีกว่าครับหาวันเวลาพักผ่อนว่างของเรานั้นมาหา member ของเราเพื่อให้เขาได้รู้ว่า ในจอกับนอกจอเราเป็นคนยังไงอะไรวะเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมฝากอะไรก็ ฝากได้เลยครับผม
ก็ตอนนี้นะครับผมเพจไทยไปเรื่อยนะครับผมก็กำลังจะเคลื่อนไหวใหม่ในรอบจะ1ปีแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกับเพจไทยไปเรื่อยนะครับผมเพจไอดอลที่หวีดมั่วหวีดไปทั่วนะครับก็ฝากแก้มนุ่มๆของเพลงพินด้วยนะครับผมเร็วๆนี้กำลังจะมีโปรเจกต์วันเกิดของเพลงพินนะครับผมยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียด แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับโปรเจกต์วันเกิดเพลงพินได้ที่เพจแก้มนุ่มๆของเพลงพินนะครับผมหรือ Instagram chic_ เพลงพินนะครับผมสามารถติดตามกันได้นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะผมกับพี่ไลท์จากเพจไทยไปเรื่อยนะผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าได้เจอกันอีกด้วยนะฮะฝากกันด้วยนะผมแตกไลน์ไอดอลนะผมเจอกันอย่างนี้ได้นะผมทุกวันพฤหัสบดี
ครับ
6 โมงเย็นนะผมทุกช่องทางของ Feedpod นะผม
อย่าลืมนะผมแตกไลน์ไอดอลดีๆไปด้วยกันดีๆไปทุกวันดีๆมันทุกวงเลย
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.